ชายจีนโบราณ รักสวยรักงามไม่แพ้ใคร เมื่อพูดถึงชายจีนในอดีต หลายคนอาจจะนึกถึงภาพขุนนางผู้เคร่งขรึม หรือยอดนักรบจากตำราประวัติศาสตร์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้ชายในยุคโบราณก็ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ของตัวเองไม่น้อยเลย พวกเขาแต่งตัว ประดับผม และใช้เครื่องสำอางกันอย่างแพร่หลาย การดูแลตัวเองจึงไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิง หรือคนในยุคใหม่เท่านั้น แต่มันยังเคยเป็นเทรนด์ของผู้ชายในหลายยุคสมัย ยกตัวอย่างเช่นในสมัยราชวงศ์ฉินและฮั่น ชายหนุ่มเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของทรงผมและเครื่องแต่งกาย การรวบผมที่ซับซ้อนสามารถบ่งบอกถึงสถานะและชนชั้นของบุคคลได้ ถึงขนาดที่ว่ามีบทลงโทษทางกฎหมายในสมัยราชวงศ์ฉิน หากมีผู้ทำลายทรงผมหรือหนวดเคราของผู้อื่น เช่น หากเกิดการทะเลาะวิวาท และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟันมวยผมของอีกฝ่ายขาด บุคคลนั้นก็จะถูกลงโทษจำคุกถึง 4 ปี นอกจากการดูแลทรงผมและหนวดเคราแล้ว ในสมัยราชวงศ์ฮั่น ชายหนุ่มชนชั้นสูงยังนิยมทาแป้งพอกหน้าอีกด้วย ถึงกับมีกฎว่าห้ามเข้าเฝ้าหากไม่ได้ทาแป้ง ถือเป็นการแสดงความเคารพและการรักษาภาพลักษณ์ ในเอกสารฮั่นซูบันทึกไว้ว่า สมัยจักรพรรดิฮั่นฮุ่ย ข้าราชบริพารต้องสวมหมวกประดับขนนก และทาแป้งพอกใบหน้า เพื่อเพิ่มความขาวสะอาด จนเป็นที่มาของฉายาหวีลิ้นหลาง หรือองครักษ์หน้าขาว พอเข้าสู่ยุคสามก๊กและยุคเหนือใต้ ซึ่งเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมและด้านการเมือง การปะแป้งกลายเป็นแฟชั่นที่แพร่หลาย ผู้ชายเริ่มแต่งหน้าเหมือนผู้หญิง รวมถึงการใช้เครื่องหอมต่างๆ การทาแป้งให้ผิวหน้าดูเนียนใส ชายจีนนิยมใช้แป้งข้าวและแป้งตะกัว ซึ่งช่วยให้ผิวหน้าดูเนียนขาวมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น บำรุงผมให้นุ่มเงางาม ด้วยน้ำมันหอมที่ทำมาจากไขมันสัตว์ ซึ่งช่วยให้ผมดูเงางาม และป้องกันผมร่วงอีกด้วย ถือว่าเป็นไอเทมเด็ดในยุคนั้นเลยทีเดียว การประดับดอกไม้บนศีรษะช่วยเสริมลุคให้ดูโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สดตามฤดูกาลหรือดอกไม้ประดิษฐ์ที่ทำมาจากทอง เงิน และผ้าไหม พวกเขาจะเสียบดอกไม้ที่มวยผม ข้างใบหู หรือบนหมวก และการเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวเอง ถือเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการดูแลตัวเองของผู้ชายในยุคนั้น ขุนนางและชนชั้นสูงจะใช้เครื่องหอมนำเข้า เช่น กำยาน กฤษณา และกานพลู มีการอบรำให้กลิ่นหอมติดเสื้อผ้า การพกถุงหอมติดตัว หรือแม้แต่การใช้ผสมกับแป้งทาหน้า เพื่อให้มีกลิ่นหอมติดตัวตลอดทั้งวัน ถึงขนาดที่ว่าโจโฉยังเคยออกกฎหมายห้ามใช้เครื่องหอม เพราะมันเป็นของฟุ่มเฟือย แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานกระแสนิยมนี้ได้ ลิปบาล์มและครีมบำรุงผิว ไอเทมที่ผู้ชายทุกคนต้องมี ซึ่งเคยเป็นสิ่งของที่จักรพรรดิถังเกาจง เคยแจกจ่ายให้กับขุนนางและข้าราชบริพาร ลิปบาล์มของจีนโบราณเรียกว่าโขจือทำมาจากไขมันสัตว์ ขี้ผึ้ง และน้ำมันหอมระเหย ต่อมามีการใช้สีจากพืช ผสมกับขี้ผึ้งและน้ำผึ้งให้มีกลิ่นหอม และช่วยบำรุงผิวได้ดี นอกจากนี้นักโบราณคดียังค้นพบกล่องเครื่องสำอางพกพาที่สุสานลัดชู เมืองเจ่าหยาง มณฑลหูเป่ยซึ่งเป็นของผู้ชาย ภายในกล่องประกอบด้วยกระจกทองแดง หวีไม้ มีดโกน ตลับแป้ง และหวีขนาดเล็ก แสดงให้เห็นว่าการดูแลรูปลักษณ์ถือเป็นเรื่องสำคัญของชายจีนในยุคนั้น แม้การแต่งหน้าจะเป็นที่แพร่หลาย แต่เมื่อเข้าสู่ยุคราชวงศ์ซ่ง ปรัชญาเฉิงจูหลี่เฉวที่เน้นเรื่องศีลธรรม และการควบคุมกิเลสของขงจื๊อทำให้การแต่งหน้าของผู้ชายเริ่มลดลง เน้นภาพลักษณ์ของบุรุษว่าเป็นผู้เข้มแข็งและเคร่งขรึม อย่างไรก็ตาม ในสมัยราชวงศ์หมิง แม้พวกเขาจะไม่แต่งหน้า แต่ก็ยังคงดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ตามธรรมเนียม สระผมทุก 3 วัน อาบน้ำทุก 5 วัน รวมถึงการใช้ผ้าตะข่ายคลุมผมให้ดูเรียบร้อยอยู่เสมอ และเมื่อเข้าสู่ยุคราชวงศ์ชิง การแต่งหน้าสำหรับชายจีนแทบจะหายไปจนหมด ทำให้แนวคิดเรื่องความงามของผู้ชายจีน เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ถึงกระนั้น ความรักสวยรักงาม ถือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ และความงามเองก็ไม่ได้มีมาตรฐานตายตัว บางคนชอบความเรียบง่าย บางคนชอบความหรูหรา บางคนรูปร่างผอม บางคนรูปร่างอวบอิ่ม แต่สุดท้ายไม่ว่าจะมีค่านิยมด้านความงามแบบใด ขอเพียงแค่มีความรู้สึกมั่นใจ และมีความสุขกับตัวเอง นั่นถือว่าเป็นความงามที่แท้จริง